เมื่อวานนี้ก็ไปหล่อรูปหล่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์6องค์ที่วัดบ้านจิก มีหลวงปู่มั่น หลวงปู่ถินหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ชอบอะไรเนี่ยนะ ทั้งหมด6องค์ วัดป่าเราที่ท่านยังไม่มีรูปหล่อครูบาอาจารย์ ท่านก็อยากได้ ไปไว้เป็นมงคลเป็นที่กราบไหว้สักการะ ของคณะศิษยานุศิษย์ในวัดนั้น เพราะวัดนั้นๆก็ได้เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา ก็อยากได้ปรารถนาอยากได้รูปหล่อของครูบาอาจารย์ ก็มาขอบ้างอะไรต่ออะไรต่างๆเดี๋ยววันที่25เมื่อคืนนี้ ทางเราก็จะได้หล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่น อีก5องค์ที่สวนแสงธรรม ก็เพื่ออัญเชิญไปไว้ ที่วัดที่เกี่ยวข้อง กับทางวัดป่าบ้านตาดเรา ปรารถนาต้องการอยากได้ เพราะว่าที่วัดยังไม่มี แล้วก็องค์หนึ่งไปไว้อยู่ที่ ห้องพระที่โรงพยาบาลราชวิถี ให้เป็นที่กราบไหว้สักการะของผู้ป่วยญาติผู้ป่วย เพื่อให้มีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมา ในการดูแลรักษาธาตุขันธ์แล้วก็อาศัยบารมีธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในคุ้มครองปกปักรักษาให้บรรเทาจากความเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้นหล่อรูปหล่อที่หลวงปู่มั่นที่สวนแสงธรรม5องค์นั้น เราก็จะได้ อัญเชิญไปมอบไว้ให้ที่โรงพยาบาลราชวิถีองค์หนึ่ง ก็ในวันที่25หลังจากฉันอาหารเช้าเสร็จตั้งแต่ภาคเช้า ที่สวนแสงธรรมตั้งแต่พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ค่ำทุ่มหนึ่งณสวนแสงธรรมเราก็จะมีการลงศาลาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำกัน แล้วก็ปรารภธรรมะปฏิบัติธรรมอบรมจิตอบรมใจ เพื่อเตรียมจิตเตรียมใจไว้ เพื่อจะรองรับบุญในการหล่อรูปหล่อครูบาอาจารย์ในวันรุ่งขึ้น พอได้เวลา พอประมาณเราก็เลิกแยกย้ายกันไปพักผ่อน ส่วนเช้าวันที่25เช้ามา 7:30 น.เราก็จะมีการใส่บาตร ถวายภัตตาหารแก่คณะสงฆ์ที่ไปร่วมงาน หลังจากใส่บาตรถวายภัตตาหารเสร็จคณะสงฆ์ได้ฉันภัตตาหารเสร็จคณะสัตยาทาญาติโยม ได้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้ามาทอดพระป่าร่วมกันทอดพระป่าเพื่อสมทบทุนในการบูรณะดูแลรักษา สวนแสงธรรมเราซึ่งเป็นประเพณีนับตั้งแต่องค์หลวงตาท่านได้วางไว้มอบไว้ให้เป็นมรดกธรรมของคณะศิษยานุศิษย์พวกเราคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้รักษาบูรณะซ่อมแซมหรือต่อเติมมาก็ได้โดยการได้จัดเป็นพระป่าประจำเดือน เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนก็จะเป็นวันบุญของสวนแสงธรรมเราทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ1ครั้ง ก็เพื่อสมทบทุนในการดูแลบริหารรักษาสวนแสงธรรมเราเพราะว่าการดูแลการรักษามันก็มีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยกัน น้ำจิตน้ำใจจากคณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์นี่แหละร่วมกันดูแลรักษาสละทุนทรัพย์ออกมาเพื่อเป็นกองทุนของสวนแสงธรรมเรา ก็ได้ดูแลมา ตลอดมาอย่างไม่ได้ขาดสาย แล้วก็พอเป็นพอไป ไม่ขาดหรือไม่เกิน มากก็ไม่มากเท่าไหร่ขาดก็ไม่ขาด มันก็พออยู่ได้พอทำอะไรได้สะดวกสะดวกอยู่ที่สวนแสงธรรมเรา ในวันที่ 25 ก็จะเป็นการหล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่น 5 องค์ มาเที่ยวก่อนเราก็หล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่น ที่ไป10 องค์แต่เราไปหล่ออยู่ที่วัดปทุมวนาราม เที่ยวนี้เห็นว่า หล่อที่สวนแสงธรรมคงจะสะดวกกว่าเพราะทางวัดปทุมวนารามก็วัตถุสิ่งก่อสร้างแน่นหนาบริเวณมันก็แคบค่อนข้างแคบรับศรัทธาญาติโยมไม่ได้ เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมหล่อก็นู่นล้นออกไปอยู่ถนนนู่นอยู่ริมฟุตบาทอะไรต่ออะไรเต็ม มันก็รู้สึกว่า มันสถานที่มันค่อนข้างคับแคบเพราะว่ามันมีแต่อาคารสิ่งก่อสร้างบริเวณกว้างๆมันก็ไม่มีแต่สวนแสงธรรมเรานั้นบริเวณมันก็กว้างพอที่รองรับ ศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะภาคเช้าคณะศรัทธาญาติโยมมาใส่บาตรนี่เหลือล้น มากมาย เพราะฉะนั้นในวันที่ 24 25 คือวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้เราก็จะได้หล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่นแล้ว แล้วก็นี่งานบุญวัดป่าบ้านตาดเราวันที่ 30 งานเปิด3แดนโลกธาตุเป็นงานเพื่อ อุทิศบุญกุศลไปให้แก่เปตชนของแต่ละท่านแต่ละคนเพราะว่าแต่ละท่านแต่ละคนเกิดมาบนโลกนี้ก็ล้วนแต่มีผู้มีพระคุณของเรา นับตั้งแต่บิดามารดาตลอดจนปู่ย่าตาทวดมิตรสหายผู้ที่มีพระคุณของเรามากมาย ในขณะที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นยังดำรงขันอยู่ เราก็ได้เกี่ยวข้องกันด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อสงเคราะห์แบ่งปันกันไปดูแลรักษาให้กันมาอย่างไม่ได้ขาดสายเมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นละจากโลกนี้ไปแล้วแต่ท่านละไปกับเพียงแค่ร่างกายเท่านั้นแหละแต่จิตใจก็ยังคงเส้นคงวาอยู่ในการผูกพันกับเราเคยผูกพันกันมาอย่างไรก็ผูกพันอยู่อย่างนั้นแต่วัตถุสิ่งของเข้าของเงินทองทั้งหลายนั่นมันหล่อเลี้ยงได้แต่ร่างกายแต่จิตใจนั้นต้องอาศัยบุญบุญก็อาศัยเกิดขึ้นมาจากการกระทำของแต่ละท่านแต่ละคนเพื่ออุทิศบุญกุศลทั้งหลายเลยที่เราได้กระทำแล้วไปสู่เปตชนของพวกเราเพราะฉะนั้นในวันที่30พฤษภาคมซึ่งองค์หลวงตาได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ทำมาจนกระทั่งเป็นประเพณีของวัดป่าบ้านตาดนับตั้งแต่คุณโยมมารดาขององค์หลวงตาได้ละขันจากโลกนี้แล้วองค์หลวงตาก็ได้นำพา ประพฤติปฏิบัติเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้แก่ท่านและให้แก่เปตชนของคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคนพวกเราจึงได้เรียกกันว่าวันสามแดนโลกธาตุเพราะการแผ่บุญแผ่กุศลอุทิศบุญกุศลไปอย่างไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีประมาณไปสู่สามแดนโลกธาตุไม่ว่ากามโลกรูปโลกอรูปโลก เราอุทิศไป อย่างไม่มีประมาณ นี่แหละเพราะฉะนั้นการที่เราได้ร่วมบุญเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้แก่เปติชนของพวกเราท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ร่วมอนุโมทนาในบุญที่พวกเราคณะศิษยานุศิษย์ได้อุทิศไปแล้วนั้น ท่านก็ย่อมปลื้มปิติภูมิใจที่มีพวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นมิตรเป็นสหายอย่างแน่นอนท่านเมื่อท่านเป็นอย่างนั้นแล้วท่านก็ย่อมส่งจิตส่งใจอุทิศ ส่งจิตส่งใจอำนวยอวยพรให้พวกเราอยู่ข้างหลังนี้มีแต่ความสุขความเจริญเพราะฉะนั้น ในวันที่30พฤษภาคมก็ใกล้วันงานของเราขึ้นมาแล้วนี่ก็เต็นท์โรงทานและโรงทานต่างๆทั้งหลายก็เตรียมท่านใดที่มีความศรัทธาหรือมีความพร้อมที่จะมาออกโรงทานในวันที่ 29 30 พฤษภาคมนี้ ก็คงจะต้องได้เตรียมพร้อมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเตรียมพร้อมในการชักชวนหมู่เพื่อนชักชวนหมู่ญาติมิตรมาร่วมกันในการออกโรงทานหรือวัตถุสิ่งของที่ใช้ในการออกโรงทานเราก็เตรียมไว้เพื่อพอถึงวันมันจะไม่ฉุกละหุกจนเกินไป ถ้าหากพวกเราไม่มีการเตรียมพร้อมพอถึงวันงานจริงๆแล้วมันก็ฉุกละหุกลืมนู่นลงนี่อะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายมันก็ไม่เรียบร้อยทำให้ก่อเกิดเป็นความไม่เรียบร้อยขึ้นมาแต่ถ้าพวกเรามีเวลาพวกเราก็ไม่ประมาทไม่นอนใจเราก็เตรียมพร้อมไว้ อะไรที่จะต้องเตรียมอะไรที่จะต้องแสวงหาอะไรที่จะต้องสะสมเราก็เตรียมไว้สะสมไว้หาไว้ให้มันพร้อม หมู่มิตรสหายญาติพี่น้องเราก็ชักชวนกันบอกกันอะไรต่ออะไรมาร่วมใครที่มีเวลามีความสะดวกก็มาร่วมกันออกโรงทานมาร่วมบุญในครั้งนี้พอถึงวันถึงเวลาขึ้นมาแล้วเราก็มีความพร้อมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้รับแต่ความสะดวกสบาย แล้ว กองมหาสังฆทานกองมหาบังสุกุลนี้ท่านใดที่มีวัตถุสิ่งของ อะไรต่ออะไรที่จะมาเพื่อในการเป็นเครื่องทายทานหรือเป็นกองบังสุกุลเราก็เตรียมมาจัดมาได้แล้วตอนนี้ ทางวัดป่าบ้านตาดเราก็จัดสถานที่ไว้รองรับ กองบังสุกุลหรือกองสังฆทานไว้แล้ว ซึ่งก็มีหลายท่านที่เป็นรายใหญ่ๆที่ได้แจ้งจุดประสงค์มาเช่นว่าสีไทยใหม่เสียเล็กบ้านผือนั้นก็แจ้งจุดประสงค์มาว่าจะได้นำเอาข้าวสารเข้ามาบริจาค10 ตัน ส่วนเมื่อวานนี้ก็เสียปีชาโรงน้ำตาลก็มาแจ้งจุดประสงค์ว่าจะนำน้ำตาลเข้ามาบริจาคเป็นกองสังฆทานอันนี้3 ตัน อันนี้ก็ขออนุโมทนาต่อคณะสัตยาญาติโยมที่มีจิตเป็นกุศลที่ได้ร่วมกันบริจาคส่วนรายเล็กรายน้อยท่านใดมีความสะดวกมากสะดวกน้อยอย่างไรเราก็นำเข้ามา <coughs> ซึ่งทางวัดป่าบ้านตาดก็ได้จัดสถานที่ตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราก็นำมามอบให้คณะกรรมการหรือมอบให้ในวัดได้ ทุกวันตั้งแต่นี้เป็นต้นไป อันนี้ก็เป็นเรื่องงานบุญของพวกเราแต่งานบุญสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเราก็คืองานบุญในจิตในใจของพวกเรานั่นแหละก็คือการอบรมจิตอบรมใจของเราเพราะการอบรมจิตอบรมใจนี้เป็นการนำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง องค์หลวงตาท่านจึงให้ความสำคัญท่านมักจะเคี่ยวเข็นที่ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ตลอดเวลาอย่าขี้เกียจอย่ามักง่ายอย่าท้อแท้อย่าอ่อนแอแต่มีให้มีความขยันหมั่นเพียรให้มีความอดทนต่อความยากความลำบากเป็นเบื้องต้น เพราะงานทุกอย่างงานนั่นแหละเบื้องต้นก็ล้วนแต่มีความยากความลำบากก็ต้องอาศัยความอดทน เมื่องานนั้นสำเร็จแล้วมันก็นำความสุขมาสู่ผู้ที่ให้ความอดทนตั้งแต่เบื้องต้นความอดทนจากความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากทั้งหลายเหล่านั้นก็หายไปหมดเหลือแต่ความสุขเหลือแต่ความภูมิอกภูมิใจการปฏิบัติธรรมก็เช่นกันในเบื้องต้นก็มีความยากความลำบากเพราะมันเป็นการฝืนความเคยชินของเราหรือเป็นการฝืนหรือเป็นการทำลายการชำระกิเลสที่มันครอบครองหัวจิตหัวใจของเรามาหลายภพหลายชาติแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกาะต่อต้านในการปฏิบัติธรรมของพวกเรามันจะหาคอยแต่หาเรื่องยุแย ให้พวกเราล้มเหลวไปจากการชำระจากการทำลายมันอยู่ตลอดเวลาเช่นเราจะทำความเพียรมันก็จะมักจะหาแง่มุมอุบายหาวิธีการให้เราขี้เกียจให้เราท้อแท้ให้เราอ่อนแออะไรต่ออะไรต่างๆหรือเราจะมาทำความสงบมันก็หาเรื่องราวมายุแย่ก่อกวนให้พวกเรามามีความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญอะไรต่ออะไรอันนี้แหละเป็นเครื่องมือของกิเลสซึ่งเราจะต้องต่อสู้ผ่านสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ให้มันได้ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นก็ต้องอาศัยขันติความอดทนขันติเป็นท่านยังกล่าวว่าขันตินั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง ที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่เราเพราะฉะนั้นขันติความอดทนนี่แหละเป็นเบื้องต้นในการทำงานทุกสิ่งทุกประการไม่ว่างานทางโลกหรืองานทางธรรมก็ต้องอาศัยขันติความอดทนจากความยากลำบากจากความเหน็ดเหนื่อยพองานสำเร็จขึ้นมาแล้วความยากความลำบากหรือความเหน็ดเหนื่อยหายหมดเลยเหลือแต่ความปลื้มปิติเหลือแต่ความภูมิอกภูมิใจเพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจของเราก็เช่นกันในเบื้องต้นจะยากลำบากขนาดไหนก็ตามเป็นการความยากลำบากหรือความทุกข์ลำบากทั้งหลายเหล่านี้เป็นเส้นทางนำพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงเพราะฉะนั้นแม้จะมีความยากความลำบากขนาดไหนก็พาให้พากันอดทนพากันอดทนพากันภาคเพียรถ้า มันมีกิเลสตัวใดมันแสดงตัวตนออกมาเราก็นำธรรมะที่เป็นคู่ต่อสู้ หรือคู่แข่งขันของมันมาปราบปรามเช่นว่าความขี้กิเลสมันใช้ความขี้เกียจมาครอบงำเราก็ใช้ธรรมะ คู่ต่อสู้ของความขี้เกียจก็คือความขยันเข้ามาทำลายความขี้เกียจออกไปเสีย มันก็เป็นธรรมเมื่อ เราเป็นธรรมมีธรรมเป็นแนวทางในการปฏิบัติแล้วความเจริญในธรรมก็ย่อมเกิดขึ้นมาในพวกเราเพราะฉะนั้น การอบรมจิตอบรมใจของเราเองนั้นอยู่ที่ไหนไปที่ใดก็ตามเนี่ยอย่าทิ้งหน้าที่นี้ไม่ว่าจะไปทำความสงบกำหนดคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธมาเป็นหลักยึดของจิตเราจะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในวัดเราจะไปที่ไหนก็ตามให้นำพุทโธไปแนบเป็นคำบริกรรมแนบสนิทอยู่กับที่จิตของพวกเราเมื่อเราหมั่นทำอยู่เป็นเนืองนิดทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าเราก็เกิดเป็นความคุ้นเคยในการบริกรรมพุทโธพุทโธเป็นงานของจิตเพราะฉะนั้นเมื่อมีความคุ้นเคยแล้วเราจะอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามเรา ก็ภาวนาได้บริกรรมได้ทั้งนั้นแหละเพราะมันมีความคุ้นเคยแล้วเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นแหละที่เราจะบริกรรมไม่ได้ถ้าเราตื่นนอนมาแล้วไม่ว่าจะอยู่อิริยาบถไหนก็ตามมันก็ล้วนแต่ภาวนาบริกรรมได้ทั้งนั้นแหละเมื่อเรามีความคุ้นเคยในการบริกรรมแนบจนแนบสนิทอยู่ภายในจิตในใจของเราจิตก็จะละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปถ้าเป็นอย่างนี้แล้วไม่เนิ่นช้า จิตนั้นจะต้องอย่างเข้าสู่ความสงบคือรวมตัวอยู่ในความสงบ นี่แหละเราจะเห็นความอัศจรรย์ของจิตหลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มเรียกว่าภาวนาเป็นแหละได้หลักได้เกณฑ์แหละออกไปพิจารณาทางด้านปัญญามันก็จะมีความแยบคายมีความแหลมคมในการพิจารณาการพิจารณาแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันก็มีความชัดเจนในการพิจารณาจนกระทั่งจิตมันยอมรับเหตุผลของปัญญาที่เข้าไปคุ้ยเขี่ยพิจารณาเห็นสภาพความเป็นจริงนั้นเมื่อจิตมันยอมรับเหตุผลของปัญญาแล้ววิปัสสนาความรู้แจ้งก็เกิดขึ้นเมื่อความรู้แจ้งเกิดขึ้นโมหะความลุ่มหลงมันก็ดับไปอวิชชานับวันก็มีแต่เบาบางลงไปเบาบางลงไปจนกระทั่งขาดสะบั้นออกไปจากการครอบงำจิตใจจิตใจก็ดีดออกมาสู่ความเป็นอิสระคือบริสุทธิ์หลุดพ้นจากอำนาจของอวิชชาอย่างสิ้นเชิงนี่แหละจุดหมายปลายทางของพวกเราอยู่ที่นี่แต่เมื่อจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่นี่แล้วมันจะปรากฏเป็นปรมังสุขขังเป็นความสุขอย่างยิ่งที่เป็นสิ่งที่ พวกเรา มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน ดังเช่นพระพุทธเจ้าได้ถึงจุดมุ่งหมายนี้แล้วพระสงฆ์สาวกอรหันต์ถึงจุดมุ่งหมายอันนี้แล้วเมื่อพวกเราทุกท่านทุกคนเรามีจุดมุ่งหมายอันเดียวกับองค์ศาสดาของเราหรือมีจุดมุ่งหมายอันเดียวกับ สงฆ์สาวกทั้งหลายหรือมีจุดมุ่งหมายอันเดียวกับครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรมเมื่อเรามีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกันแล้วเราดำเนินตามวิถีทาง ตามรอยของท่านทั้งหลายเหล่านั้นเชื่อเถอะว่าจุดหมายปลายทางของเราก็จะเป็นดังท่านทั้งหลายเหล่านั้นนำมาซึ่งความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ